มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว ของใหญ่ สินี่แม่ นักล่ามาหายามเบ็ดได้บัดนี้ เบ็ดปลาไหล สิหมานบ่มื้อนี้ ถ่าเบิ่งเด้อ ไปเบิ่ง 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 งานหาบุญปลาอีกแล้วมื้อนี้
หัวพุ่นก่อน คิดล่ะ ไล่มาแต่พุ่นก่อน
ไปเอามาถึงพุ่นละ โอ้ มักคักปลาหนุ่มปลาปลานี่ เบิ่งไม้ใส่เบ็ดเขานี่ โหดบ่ครับนี่ ปูดงปูปลา ตีงบ่หลังแรกนะ ผ่านไปแล้วสี่ครับ เงียบ เงียบอยู่ บ่ได้บ่จักโตสองโต มิดซีดีบ่ มันเบิดละติ ฮะ เหมือนคือแป้วหล่นเลย แก้ว ยิงพออันบาด
เนี่ย มันเป็นรังเขาติมมังนั้นเหรอติ
เออ <laughs> มันลักเขาบังลั่นบ่จัก ร่อนติ แม่นเลียนเขาบังลั่นบ่ได้ติ เออ คือกายเครื่องเลยนี่ ยังบ่ติงอยู่ เออ บ่สูนพอหลังเลย เอา ถืออยู่บ่ ถือแล้ว เอา
เอา เดี๋ยวเพิ่งมาขึ้น เดี๋ยวเพิ่งมาขึ้น เอาพี่แก้นะ
ปลาไหลอย่างกินเนี่ยคือบ่ติ
ลูกมันติ
เนี่ยอยู่ดิ
โอ้ย แต้มหนึ่งอยู่ เอา นี่แหละมันจังบ่หยาบตัวซ้ำนี่ <laughs> เพื่อนแต้มแรกไว้แล้วนี่ ติ เอา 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 ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ โอ้ย ไปทางใดล่ะ คนมักจกตัวนี่ โอ้ ใส่ ใหญ่อยู่บ่
บ่ไม่เห็น
อยู่อยู่บ่
แม่งคือพัน ก็เกิดอยู่บน
แม่นพันไปเกี่ยว
เลิกเด้ก่อน
นี่นี่ อื้อ ใหญ่อยู่ มาแล้ว เออ สิได้ไหม
เจ๊มันพัดไหน
เดี๋ยว เอา ยกขึ้นมาเบิ่ง มันใหญ่ปานใดวะ ก็พอได้อยู่ตัวนี้ อู้ย สองแต้มอยู่ ไข่ละ ไข่ละ แต้มที่สองมาแล้ว
เอา
มานี่ เออ คืออยู่ คืออยู่ ไป เสียก่อน บ่ฟ้าวหรอกมื้อนี้ อิหยังถืออยู่เลยติ บ่ เอา
บังน้ำซุ่ม
เออ
เบิ่งบ่ก่อน
บ่ บ่ อีกสองยิ้มเที่ยว
นี่ โอ้แน่ โอ้ย บ่คือ เอาลองเบิ่งเอา
เบิ่งที่ล่ะ
เออ เอา
เดี๋ยวหาสิ
เออ เสียก่อนนี่ใส่หมานบ่ พูด ใส่บัง บังลั่นบัด เอา
แต่เบ็ดมันยังกินเนาะ
เออ บังมันก็สิบ่เข้าติ มีบ่ล่ะ เบาแท้
นี่มีหยังละกวน
ยังบ่ไปอัดหูมัน
ยังอัดหู
ผู้เดียว ผู้เดียวอีก โอ้ย
ดึงออกมึงจะอะไรแม่ ฟ้าอันเนี่ย
เบิ่งข้างดากเด้ ข้างดากเป็น
ข้างดาก โคกบ้ามันเด้ นี่กวดโคไปตัดดาก
เห็นอยู่
ไปถอนข้างหลังก็ตัว มันใส่ว่ามันบ่
ยังไปตัดดากอีก ต้องไปซื้อ
ว่านี่มันหักลงบนฟ้า
นั่นพวก เอา มื้ออื่นนี่
อีบังใช่สิ
เดี๋ยวนะเนี่ยแม่เรา
ใส่ยักบังมื้อนี้
สามบัง
เอา ไป มันหมานมื้ออื่นน่ะ เอาจนยกบ่ติงพุ้นเนาะ พุ้น พุ้น สองแต้มแล้วมื้อนี้ บ่ฟ้าวแล้ว ทีแรกคือเงียบแท้ เอาซะแม่นเต็มบังแล้วว่าซั่น โหดแท้ เอา
บ่แม่น
บ่แม่นแว่นอยู่
มัน
บ่แม่นแว่นอยู่
ตัดไก่หัวตื่นหมดไว้ยังขาวๆนี่
<laughs> เอาใส่ใส่ มื้อเช้าเต็มบังแท้ ไป เดินทางต่อ นักล่าปลาไหลมื้อ เดินทางต่อ เดินทางต่อ มีลุ้นกันสิได้อีกจักแต้มบ่นี่ เอา หาแล้ว หาบ่พ้อแล้วบัดนี้
บ่ได้หมายเลย ห้อยจุกห้อยจุกห้อยโต
เอา หาบ่พ้อแล้วบัด บ่ได้หมายไว้เว้ย อยู่หั่นบ่ได้ใส่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว มื้อนี้ได้สองแต้มมึง โอ้ย ปวด พอได้อยู่สองแต้มดีกว่าแห้ว ทีแรกนึกว่าสิแห้ว โอ้ย หาเงย ต้องคิดเบื้องหลังอยู่เนาะ
มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นเช้านี่รับรอง
รอชมผลงานเลยมื้ออื่นเช้า
เออ เช้าแล้วก็หากู้เบ็ดตัวบาดนี้ ไปไสล่ะ สิหมานบ่เอาบาดนี้ ถามครับ ตี 5 นี่ ตี 5 ครึ่ง หาเก็บเบ็ดแล้ว นิ่งกิ๊บ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปปลาทางนี้
นี่ไม่ติงอีกแล้ว
เออ บ่ติงอีก เห็นบ่ แต่เมื่อคืนทางนี้บ่ติงเลย อิหยังวะ บ่ได้บ่จักโตยามมื้อเช้า เสี่ยแม็ก คือเก็บเอา เก็บเอาแท้ฮะ คือเก็บเอา เก็บเอาแล้วเว้ย
เป็นแนวนี้เนาะ เหมือนเดิม
อยู่คือเก่า อิหยังวะ ฮอดแต่บ่เข่ง ฮอดแต่บ่เข่งว่ะ
เดี๋ยวคุณจะมีปลา
ยังว่า 10 หลังก็ยังบ่ถืกอยู่ เนี่ยก็ยังคือเก่าอยู่ โอ้ย เอาแล้ว ลุ้นบั้งอย่างเดียวบัด แม่นเข้าบั้งหมดแล้วบ่ เออ คือเก่า บ่ตีงเลยติ แค่โคบ เคิ่งทางแล้วเด้อ ถืกแน่เด้อ ดึงเลยเป็นหยัง หยวกๆ หยวกๆ เอ็นยังคือเก่าอยู่ล่ะ ทางแล้ว สิไปกินมันท้ายมันแล้ว มันเข้าบั้งหมดแล้วบ่ ปลามันบ่มากิน โอ้ ตัวนี้ตัวถืกมื้อคืน
ตัวนี้บ่มีติ
ตัวถืกมื้อคืนแม่นบ่ โอ้ บ่ย่านเลย บ่เข่งเลยว่ะ เคิ่งหนึ่งแล้ว หม่องนี้มันตัวถืกมื้อคืนนั่นบ่ ตัวนี้ เอา เต็มบั้งแล้วบ่นี่ ลุ้นเบิ่ง คือบ่หยวกหยวกหยวกเลยวะ บ่ดังเลย แจ๋ว นี่เสียก่อนเอาเบิ่ง
โอ้ คนกันขึ้นมา
พู้นแล้ว เอาเบิ่งบั้งนี่ หนักตึงอยู่บ่ เป็นไดเนาะ บ่จักโตอีบ่นี่ ติ่งหมอย เอ้า ดึงแล้วบ่บัดนี้ เอ้า ให้ดึงแหน่
คือลอยแท้
คือลอยแท้ ใหญ่น้อยๆ เด้อ
โอ้ นี่ด้วยนี่
เอ้า มาแล้ว มาแล้ว อื้อ มาอีกแล้ว ของใหญ่ อื้อ สิได้แม่ อื้อ เป็นได แค่ตัวนี้ พุ้นล่ะ อู้ย เบิ่งเดียว
เป็น
อุ้ย
เป็นไงที่เหมือนตัวนี้
ใหญ่ดีปะ ปลาไหลนี่ พุ้นล่ะ ใหญ่เด้อ อู้ย มาแล้ว มาแล้ว แต้มหนึ่งแล้ว โอ้ย เก็บเป็นดาราเมื่อเนาะ เออ ถูก เดี๋ยว ติสิ โอ้ย ติสิ เมือแล้ว เมือแล้ว หมานอยู่มื้อนี้ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งครับ กลับแล้ว พูด